พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายจึงได้ ทรงแนะนำสั่งสอน ให้ตื่นตัวอยู่เสมอ คำสอนของพระองค์นั้น คล้ายๆกับว่าปลุกให้เราตื่นอยู่เสมอ อย่างเช่นในอภิณหปัจจเวกห้านั่นนะนั่น เป็นคำสอนที่ปลุกให้คนตื่นตัว ให้รู้ตัวอยู่เสมอว่า เรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้เลย เราจะต้องได้พัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้นเลย บัดนี้เรามีกรรมเป็นของของตนนะ นั่น ผู้ใดสะสมกรรมอันใดไว้ กรรมนั้นแหละก็จะติดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกหน จะไปอำนวยความสุขความทุกข์ให้ ในที่ทุกสถาน
ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ